สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 1.14 หน้า 39 กันนะคะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 9 หาร 1 ส่วน 3 วิธีทำก็จะได้เป็น 9 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะคะ1ส่วน3ส่วนกลับของเขาก็เป็น3ส่วน1เสร็จแล้วเราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเราก็จะได้เป็น9คูณ3ก็เท่ากับ27ส่วนด้วย1เราก็จะได้เป็น27หาร1ก็เท่ากับ27ก็ตอบนะคะข้อที่1เสร็จเรียบร้อยไปดูข้อที่2ข้อที่2 12หาร3ส่วน4วิธีทำเราก็จะได้เป็น12คูณส่วนกลับของ3ส่วน4ก็จะได้เป็น4ส่วน3ตัดทอนได้ให้ตัดทอนเลยนะคะ3 1 3 4 12เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะอันนี้เราก็จะได้เป็น4คูณ4เท่ากับ16ส่วนด้วย1เราก็จะได้เป็น16หาร1ก็เป็น16ก็ตอบนะคะข้อที่2ต่อไปเราไปดูข้อที่3ข้อที่3 3หาร5ส่วน9เราก็วิธีทำเราก็จะได้3คูณกับส่วนกลับของ5ส่วน9ก็จะเป็น9ส่วน5ก็เท่ากับ3คูณ9 27ส่วนด้วย5สังเกตดูเป็นส่วนเกินให้เราทำเป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น5 25 27หักออกไป25ก็เหลือ2ส่วน5ก็ตอบนะคะ5เศษ2ส่วน5ต่อไปไปดูข้อที่4ข้อที่4 10หาร6ส่วน7วิธีทำเราก็จะได้เป็น10คูณส่วนกลับของ6ส่วน7เราก็จะได้เป็น7ส่วนวันนี้เราจะตัดทอน10กับ6ด้วยแม่2นะคะ2 5เป็น10 2 3เป็น6 ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณ 7 ก็เป็น 35 ส่วนด้วย 3 เป็นเศษเกินให้เราทำเป็นจำนวนคละ ก็จะได้เท่ากับ 11 เศษ 2 ส่วน 3 ก็ตอบ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 11 หาร 8 ส่วน 11 วิธีทำเราก็จะได้เป็น 11 คูณส่วนกลับของ 8 ส่วน 11 ก็จะเป็น 11 ส่วนด้วย 8 ก็จะได้เท่ากับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิม เป็น 11 คูณ 11 ก็เป็น 121 หารด้วย 8 เป็นเศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคละเราก็จะได้เท่ากับ 15 เศษ 1 ส่วน 8 ก็เสร็จนะคะ ต่อ 15 เศษ 1 ส่วน 8 ต่อไปไปดูข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย 20 หาร 25 ส่วน 24 วิธีทำเราก็จะได้เป็น 20 คูณ ส่วนกลับนะคะ ส่วนกลับของ 25 ส่วน 24 ก็จะเป็น 24 ส่วนด้วย 25 ก็จะตัดทอนนะคะ ข้อนี้เอาแม่ 5 ตัด 20 กับ 25 ก็จะเป็น 5 4 20 5 5 25 เท่ากับ 4 คูณ 24 ก็ได้เป็น 96 ส่วนด้วย 5 เป็นเศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคละ เราก็จะได้เป็น 19 เศษ 1 ส่วน 5 ก็ตอบนะคะ 19 เศษ 1 ส่วน 5 สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณค่ะ